นะโมองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี บาลมธรรมบิดา นะโมสมเด็จพระพุทธสิกขีพระพุทธเจ้า นะโมพุทธยาพลังพาเปิดสามโลกา นะโมสัพพะธรรมนังนะโมสัพพะสังฆา นัง นะโมแสงทิพย์อาริยธรรม นะโมแสงฉัพพรรณรังสีราชมีพระพุทธเจ้า นะโมสัพพะโพธิสัตว์โต ทุกพระองค์ นะโมท่านท้าวจตุรมหาพรหมนะโมท่านท้าวพญายมราช โอมพระแม่ธรณีเมกามาอุ โอมท่านท้าวสักกเทวราชโอมท่านท้าวจตุรมหาราชลือกราบขอขมาองค์สมเด็จพระธรรมบิดาโปรดเมตตาประทานอภัยในสิ่งที่ลูกผิดพลาดพลั้งไป ด้วยกายวาจาใจลึกตั้งใจไม่ลุ่มหลง วกวนในวัฏสงสารขอบารมีพระธรรมบิดา ดลจิตดลใจให้จิตลึกติดตามองค์สมเด็จพระศาสดาจิตเบิกบานคราวพระนิพพานโดยพลังแสงทิพย์นิพพานชาตินี้ ลูกตั้งใจถวายบุญกุศลแด่บาปพาชนผู้มีพระคุณ ด้วยแสงทิพย์อริยธรรม โปรดดลบันดาลให้สาพวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรญาติมิตร มีความสุขสำเร็จในทุกชีวิต ได้เลือดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดด้วยพระบารมีมีอาจประมาณลูกนับน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ด้วยบุญบารมีแสงทิพย์นิพพานงามดีขอสัพพวิญญาณมีจิตสดใสหลุดพ้นใสกับนิพพานทุกท่านเร็วไว